น้ำผัดไปละ
ไหนคุณพี่
เจ้าคือนั่งยกได้เนาะ คือของยายนะอ้า
มาก
ปลา
น้องได้ตั้งหลาย
ปลาบอน
มาก
ปลาบอนปลาบอนจ้าพี่น้องปลาบอน
มันวนวนไปวนไปมันก็มาพี่แหละ
อ่าคือเป็นตาสะอ่อนแท้อันนี้เป็นตาสะอ่อนแท้ ปลาเข่งปลาเข่งน้อยเนาะบอนยุบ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 อยู่ไป เอาเข้ามาได้ยังคุณพี่ ยังบ่มาบ่ อายกค่ะ
ว่าดังๆเลยเนาะดอง
ม้วนม้วนจ้าเพิ่นยกยอปลาเข่งนะจ๊ะยกสะดุ้งปลาเข่งน้อยพี่น้องเพิ่นเอามือเฮ็ดปลาแดกปลาร้านะจ๊ะ
บอนก็ทาง
บ้านละเป็นถ้วย บ้านละเป็นจอกพี่น้อง อันนี้อยากทกแล้ว ทกนี่หมายถึงว่าเซาเซาอยากถึกแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกแล้วไม่ค่อยได้แล้วเนาะภาษาไทยแปลเป็นภาษาไทย สาวญ้อก็ว่าผิดว่าถูก
มันบอนทาง
ป้า มันตื่นสะดุ้งตื่นเสียงสาวญ้อป้าว้าวดังโพดเอาป้าค่อยๆพี่น้องเอ้ย อันลดวอลลุ่มลงจ้ะเสียงดังไปทางใดกา ได้ยินแต่เสียงเพิ่น เอาปลาบอนหรือปลาน้ำนะน้ำนะพี่พี่ปลาบอนพี่ ปลายุบยับยุบยับอยู่
เห็นเห็นเห็น
อืม
บะเห็นบะบ่เห็นนะนะ
ผู้เบิ่งนุบคอยสะอ่อนปลาบอน
ว่าพอเดมาเบิก
แล้วสะดุ้งนี่สิเอาไว้น่ะเลย
อืม
สะดุ้งนี่สิเอาไว้น่ะเลย
เอาขึ้นมาความไว้
เจ้าปะคือมีลง
โอ้
ตึกก่อน
เมยแล้วบ่
ตึกไปพี่เหลือ
เมยตึกแล้วว้ายช็อตเด็ดไปแล้วพี่น้องโอ้ยังอยู่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งจ้า พี่ต่อปะคือหมานแท้ ไปแต่ตัวใหญ่เหลือตัวน้อยนะจ๊ะเนาะ
มัน
เอาคือมากตัวน้อยพี่ต่อตัวใหญ่จ้าปะคือบอกยกเร็วๆ
อันปลานักก็นอกกระตายสิล่ะปะไว้
อืม
เออบะว่าหันละคนยังมือเอา
เถอะ
ก็ตึกสิก่อนอันนี้ฮะ แล้วสิมาเก็บสะดุ้งบ่
มีแล้วมาเบิ่งนี่นะ
เอาปริแมนสะดุ้งเจ้าของบ่คะ
ป้ามาอาเขาอยู่มาอา
อืมบ่อามบ่อายยืมสะดุ้งเขาตึกอีกโพดแล้ว เฮ็ดคือเป็นเจ้าของ
แมน <laughs> นั่งตั้งเขาอีก
ค้ำมือแล้วยังบ่อยากมือตั้งในของเจ้าของอยู่บ่คะ
บอกค่ะ
ตั้งกับบ่แม่นเจ้าของอีก
อันใส่เด
อันอันซะ
แฟนของเจ้าของ
โอ้อันใส่ยังโอ้ยใครยังอันใครยังเป็นของเจ้าของ
เมื่อยมันตึกปลา
อืม
ตึกแล้วก็กับบอกโอ้เอานะเข่งที่ค้านทำไร
ถ้าให้ขวบมือเอามาคูให้
บ่อันเจ้าเฮ็ดปลาแดกแซ่บ
แต่บ่แซ่บก็จักละ
แซ่บไม่แซ่บก็อย่าเอาไปลูก
เออ
มันเป็นได้จากเป็นจากอะไรจากปลาเด็กกินเนาะอยากแกน
จ้า
สำดำดีเกิดพันกินปลาแดะดิบ
โอ้ยอยากแกนบ่ได้กินปลาเด็กดี
อืม
ปลาสะอ่อนมันนี่แหละอยากตึก
ผัวเบิ่งนู้ผัว
คอยไม่กินปลาแดะดิบอยู่แล้ว
นี่นี่นี่สะดุ้งมาอีกแม่ยายทางนี้
กินมันบอนก็จะลุ่งก็จะนอน
ที่
อืม
บอนมันนี่
มันบอก
เอา
เฮา
โอ้เต้นออกแล้วเบ้ย
เอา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 
มันมันเฮา
เอาเอาโอ้
ยังได้อยู่โอ้ย
ยพี่น้องเห็นอยู่ป่ะคะผู้ อ้า เจ้าก็ยกขึ้นสูงๆให้ค่อยเนาะ
เมื่อเช้านี่เต็กย่อกับเยอะเฮิรน
ป้าได้ปลา
เอ้
มันเป็นถุง
พี่เหลือนะดอก
ยปลาเค็งปลาเค็งปลาคาล็อกน้อยพี่น้องเบิ่งนู้ผู้ ย่านเพิ่นบ่เมื่ออยู่มื้อนี้หาเด้อ อันหมู่เพิ่นก็สิมาคิดสะกิดสะกิดข้างหลังยาวเมื่อทอนได้ ยายเอ้ยเมื่อทอนได้ข่อยก็อยากหลับอยากนอนได้หมู่เพิ่น
ถ้าแม่นอัน แม่นนั้นละเจ้าฮื้อละเจ้าเอาเอาหุ้นไปค้ำไว้นะ
ได้ยินบ่
มือฝนตกอันใดยายมืดมือบ่ยาย
เออ
ได้แท้
ได้หั่นล่ะ
อืม
บ่ ป้าผัดนอนห่มผ้าอยู่
อัน
อืม
ได้ก็เอาไปอันนั้นได้เอาไปเทลงสระ น้ำผัดบ่ทันท่วมบัดนี้มันน้ำท่วมแล้วได้
บ่ อืมอ้อคือเก้านะยาย
เออ
<laughs>
ก็เลยเศร้าตึก
จ้ะ
กับตึกมือก็บ่ได้โก้กิน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอลนะบอลนะสะดุ้งละ
โอ้ยน้องนายจะมานี่น้องไปใช่นะแม่
คัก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 
มื้อเช้านี่มันโตใหญ่กว่านี้เช้า
อืม
กินอีกแล้วค่ะกินอีกแล้ว ว้าว
ว่ามันคักเนาะ
ว้าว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 โอ้ยกองกระดี
โอ้ยคำมันไกลเหรอค่อยสิไปยกค่อยสิไปยกอยู่เดี๋ยวนี้
กองกระเบิดขึ้นเต็ก
ค่อยสิไปเปลี่ยนยกอยู่
เอาเนี่ยมันมีทางลงอยู่ไปแล้วไหมคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอ้อมไปค่ะ
โอ้ว่าบ่ ยานยกบ่ทัน
ไหลไหลไหล
อืม
ค่อยสิไหลตกลงนะฮะ
โอ้ยค่อยกับพูดไปท่าเก็บเอาเช้าจะพูดละ
ค่อยไหลตกลงนะฮะ
ค่อย นี่ ดองเจ้าเจ้าอย่าขึ้นเด้อว่าค่อยสิโดดลงหา
โอ้ยบ่
ค่อยกับไปท่าลาดเจ้าอยู่แต่พุ่นน่ะเอาสะดุ้งโต้งก็คือเอาป่านี่แหละดองค่อยกันเอาหัวซักลงหานะ
เออ
พูดน้ำตื้นๆเนาะ
ยาย เอาหัวซักลงแบบเนี้ยนะ
แถวนี่แหละ
นะฮะเดชาร่านะเดเขาตึกยายนะยาย
ได้
ไหลเดี๋ยวเรามา
บ่ เป็นแปนนะฮะ ป้าป่านี่มาแต่ใส่วะ
อื
น่าจะขึ้นมาจากตื้น
ก็ไปลึกไปลืมแท้
ม สะอ่อนพี่น้องสะอ่อน
โอ้ยปีตะเก่าตึกมันโซ่เดี๋ยวนี้นะมันงามปลากระดก
ทางปักคลอกปลาเข่งปลาค้อปลาขาว
อันนี้มันมีปลาใหญ่
มีสุป่าจ้า
จักมันมาแต่ใส่เนาะป่านี่
อ่า สาวญ้อพาเลาะมาแต่หนองบัวตอนนี้อยู่หนองสลามนะจ๊ะมาดูคุณพี่ต่อเพิ่นยกยอ ยกยอปลา ปลาเข็งปลาขาว ปลาคลอกน้อย
จะลงทิมขึ้นมาเดี๋ยวนี้แล้วจะมาทิม
นี่นี่กำลังบอนมาจ้านี่กำลังบอนมา
ย่ำมันมาเดี๋ยวนี้เจ้าก็มาหลับ
เด้มันกินบ่
อืม
เอากับพี่แหละเจ้าเอาย่ำมันมาเจียว
เพิ่นเพิ่นนี่ไปแล้วฮะ
มันไหลมันไหลอยากแค่นั้น
เพิ่น อืมเพิ่นจอบให้มันบอนในสะดุ้งแล้วก็ย่อล่ะพี่น้องไป
มันไหล
มันแม่มัน
แล้ววิทย์แล้ว
ถึกสุบ้า
ขนาดวิทย์แล้วได้นี่เนาะโผโผ
เอามีท่านมันเอาเยอะ
แล้วยายน่ะได้เต็มกระหยังเนาะยะเนาะดองเนาะมื้อเช้านี่เราเว้ายายนะหน้าโถนะ
โผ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  อืม อืม หะของเรามันแดดเนาะแดดพอดีส่องหน้า
อืมแดดช่อง
มันจะเป็นแต่ปลาเค็งได้เดี๋ยวนี้มันจะมีปลาขาวนำ
เนาะอันนี้เป็นโฮมคักอะแท้ อื ม อืมคักคักคัก
เมื่อเช้านี่ปลาขาวหาได้ลายอยู่ได้ปลาปลาขาวเหนือหาเมื่อเหรอเฮ้ยลิดเพิ่นเอาไว้แล้วสื่อห่อข้าว
มันเลิกอยู่ได้นี่ละแง่เลย
เห็นตัวสีเยอะๆล่ะปิ้งจำอัน
เออเพิ่นเอาเฮ้อเอาเฮ้อเขา
แจ่วหัวโปกเนาะยาย แจ่วหมักเพชรดิบ
เอาผัดเอาอันนั้นเอาน้ำ
อืม
ยายเปงอันนี้เล่าสื่อหม้อ ได้อยู่ได้ปลา
อืมสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนปลาทั้งนี้พูนบอนยุบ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  ดองเอ้ยจะลองลงไปงมบ้างเนาะ
โอ้ยข้อยก็บ่งุมแล้วข้อยอยากตึกสะดุ้งผู้เดียวนี่ข้อยอยากอยู่นี่
เด้แม่เอา
บ่จักแบกสะดุ้งมาเฮาอืมโผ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 
ของเขา โอนไป
บ่กล้าเอาของเขาลงบ่กล้าเอา
เฮ็ดได้
ปลามันฮักได้เดียว
ของเราบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ของเขาสิ
ป้า พี่น้องมันคือบอนพี่ลึกแค่นี้
ก็แม่นเอามาตั้งนั่นนี่ก็ได้คือเดียว
ป้า
มาตั้งทางนี้
น้องเจ้าคือบ่มานั่งพี่ดอกน้อง
นั่งนี่ก็ได้
โอ้ยอยู่ในนี้ก็ยังสิถือ
อืม
อยู่มันบน
ยังสิวนไปดองเอ้ย
มันวนได้มันวน
มันก็วน
อืมยังสิวนมาเนี่ยบอนวนมาเห็นเฮามาตั้งทางพี่ปะกะเพิ่นก็สิมาบอนทางนี้เจ้าเสื้อเนี้ย
มันวนไปตั้งกูเดียวจบเอามันก็วนไปคือ
อืม อืม เอาเอาย่อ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 จ้าย่อ ว้ายสักโต๊ะนะอ่าเอาม้วนคือเก้าม้วนคือเก้าจ้า
หลายได้ดอก ว้าหัวสิเต็มมันใช่นะคุณ
เอาบังนู้นนะ
อันนี้บ่
จ้า
ย่อมือ
ป้าโคเขาสิดองไปหาโอ้ย
อื
เอามือ
ม
เหม็นกระโตแต่ได้เจ๊เอ้ย
หอม
อืม
อืมสะโอนเด้จ้าปลาเค็งจ้าปลาคาล็อกจ้า
เมื่อมันผันได้เฮ็ด
ทำปลาร้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอามาจอบอย่าปากดังพี่น้อง อ่าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอันบอนบอนยุบยุบเข้ามาเพิ่นก็ยุบละเด้เด้กำลังบอนเข้ามากำลังบอนเข้ามา บอนเข้ามาบริยานหคนเนาะ โอ้ บริยานหคนเลย
ส่วนมากไม่อยากซื้อ ไม่อยากค่อยอยากเข้าบันไดดอก
ยังบ่ได้ฮอดยามปลาขึ้นปลาลงเด้เนาะ
ป่ามันขึ้น
ปลาขึ้นบ่
อืมนี่บอกสิกุนท้อให้นี่ค่ะ
อืมอืม
มันบ่ติดนะป่าท้อกับมันลงโอ้ยเห็นติ๊ก
อืม ยามปลาขึ้นนะเนาะยามนี่
เห็นบ่มัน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 สิขึ้นไปทางหนองสลามนะเห็นบ่
โอ้ขึ้นไปพูดไปทางโรงเรียนไปทางพูนบ่
เนาะอย่างแก่น อือเห็นบ่ป่ามันขึ้นไปเนาะเอาพูดมัน
โอ้มันมันมันสิลงสระหนองโรงเรียนนะบ่
จักไปทีแล้วมันก็ขึ้นไปติ๊กเด้อ
ไปพุ่นล่ะเนาะ มันก็ไปทั่วแล้วเนาะน้ำมา
อืม
ผมช่วยหาปลา
ทางโรงเรียนน่ะก็มี
ปลาขาวน้อยนะของมัน
อ๋ออ่ะมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
เออเราเราตึก
ทางโรงเรียน
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ป้านี่เนี่ยได้สามตัว บัดมาไกลหรือโอ้ยตื่นเสียงอะไรเนาะขนาดเราคอยเดี๋ยวได้เนี่ย เอาเอาไม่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 
หากมันมาหากมันบ่มา
ว้าวอุ้ยบ่ต้องออกบ่ปะโอ้อุ้ย พี่น้อง กรีดกรีดอีกแล้วจ้ากรีดอีกแล้ว กรีดอีกแล้วจ้า ป้าปลาขับคองเพื่อกับตัวใหญ่เถอะเนาะ
ห่มหั่นแหละ
แหม
ตึกมันมือกับห่มนั่งอยู่หั่นล่ะ
ขนาดทกเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ขนาดทกเลยยังถือขนาดนี้
วันนี้ชื่อ
วันนี้เสนอคำว่าทก
ปันไดใบมาวันนี้ค่ะมัน
วันนี้สาวย้อขอเสนอคำว่าทก ทกแปลว่าไม่ไม่ใช่ว่ายากจนนะคะทกนี่หมายถึงว่า ไม่ไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยถูกปลาแล้วเด้อจ้าเด้อปลาบ่ค่อยถึกสะดุ้งแล้ว คือคำว่าทกจ้า พี่ตอหัวเราะอะไรคะ
ได้เดือนละจัก